สวัสดีครับ ผมนายเสฎฐวุฒิ สุขเมืองครับ รหัส 55030473 ครับ วันนี้จะมาพูดถึง Method Overloading ในภาษา C# นะครับ พูดถึง Method Overloading นะครับ ก็คือ การที่เราจะ ใช้ชื่อ Method เดิม แต่ว่า อยากให้มันทำงานได้หลากหลายขึ้นนะครับ ในโปรแกรม OOP ก็จะมีฟังก์ชันนี้ให้ใช้ครับ ก็คือ ใช้ชื่อ method เดิมได้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงคือค่า argument หรือ parameter ในโปรแกรมครับ เขาจะได้รู้ว่าเราเรียกใช้ method ตัวไหนนะครับ ก็ เพื่อเสริมความเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นการ์ตูนวันพีซ ก็คือว่า ไอ้เจ้าลูฟี่เนี่ยมันกินผลไม้ปีศาจเข้าไปครับ ชื่อผลโกมุโกมุ เป็นผลยางยืดนะครับ แล้วเวลามันจะปล่อยพลังเนี่ย ว่ามันจะปล่อยพลังเนี่ย มันก็จะ เรียกใช้งาน method ที่ชื่อว่า เรียกใช้งาน method จากผลโกมุโกมุ แล้วก็ตามด้วยพารามิเตอร์ก็คือชื่อพลังหรือพลังของเขานะครับ ก็ยกตัวอย่างเป็นการปล่อย หมัดยางยืดนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ นี่คือหมัดยางยืดของเขานะครับ เรามาดูตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง เป็นหมัด ปืนกลยางยืดนะครับ โดยทั้งสองพลังของเขาเนี่ย ก็เรียกใช้งานจาก method ที่ชื่อว่าผลโกมุโกมุของเขานั่นเอง แล้วก็ ใส่ค่าพารามิเตอร์ต่างๆเข้าไป ที่ว่าจะเรียกใช้งานได้ถูกต้องนะครับ เอาละมาเข้าเรื่องของภาษา C# กันต่อนะครับ ก็ ผมจะเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ อันดับแรกก็ไปที่ new new นะครับ project นะครับ อันนี้ต้องรอสักครู่นะครับ เพราะว่าเครื่องก็ ใช้งานมาอย่างยาวนาน ตั้งชื่อเป็น MO แล้วกันครับ Method Overloading นะครับ มีอยู่แล้วเป็น 2 แล้วกันนะครับ เรามาเริ่มเขียน โปรแกรมกันเลยดีกว่าครับ ผมเปลี่ยนชื่อคลาสนะครับเป็น method overloading นะครับ แล้วก็ จะเริ่มพิมพ์ ค่าลงไปแล้วนะครับ Public integer addition นะครับ จะเป็น method ที่ชื่อว่า addition นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของการบวก อันนี้เราจะใส่ค่าเข้าไปเป็น integer a แล้วก็ integer b นะครับ แล้วก็ใส่ฟังก์ชันการทำงานข้างในเข้าไป จะเป็น integer ประกาศตัวแปรนะครับ integer x แล้วก็ return ค่ามา return ค่า x เท่ากับ a หรือตัวแปรที่ประกาศไปครับบวก b นะครับ อันนี้คือตัวแรก method ตัวแรก ต่อมาผมประกาศตัวที่2 public integer addition นะครับ ก็ integer a integer b อย่าลืมเว้นวรรคนะครับ ถ้าไม่เว้นวรรคมันจะเข้าใจว่าเป็นไม่ใช่คำสั่งนะครับ integer c นะครับ ผมก็สร้างฟังก์ชันภายในขึ้นมา ก็เป็น integer y ประกาศตัวแปร y นะครับ return turn return y มีค่าเท่ากับ a บวก b บวก c นะครับ ต่อมา public float อันนี้จะใช้เป็น float แล้วนะครับ คือเก็บค่าทศนิยม เป็น addition เหมือนเดิม addition เหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็น integer เป็น float แล้ว float float a float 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 b fl float c โทษครับ อันนี้ใช้2ตัว ลืมไป float b float u นี่เป็นตัวอย่างนะครับ return u เท่ากับ a บวก b นะครับ ต่อมาประกาศอีก method หนึ่งนะครับ Float A float B แล้วก็ float C ครับ ก็เป็น จะมีฟังก์ชันการทำงานข้างในครับ float v float v float float ขอโทษครับ เป็น turn return v เท่ากับ a บวก b บวก c นะครับ นี้ ก็จะเป็น นี่คือ method ที่ว่าประกาศเอาไว้นะครับ ทีนี้เราจะมาเรียกใช้ มาแสดงให้เห็นให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ให้อาจารย์เห็นนะครับ ผมก็ประกาศคลาสขึ้นมา class add นะครับ ก็ ผมจะ public นี่ครับเข้ามาแล้ว เรียกใช้นะครับ ก็ สร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่ เราสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็น method addition ของตัว2 integer 2 ตัวนะครับ อันนี้นะครับ ก็ ใส่ค่าตัวแปรเข้าไป ผมขึ้นไปแก้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ค่า A ใหญ่ A เล็กเนี่ย ความหมายมันต่างกันนะครับ ผมก็ขึ้นมาค่าแก้เป็นค่า A ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ผมใส่ integer 2 ตัวเป็น 2 กับ 5 นะครับ แล้วก็ เราลองมาดูกัน อันนี้ผมกำลังดูว่ามันผิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผม ดูตามตัวอย่างเนี่ยมัน อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ลองพิมพ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ Double อันนี้ก็เป็น double นะครับ เป็น to double type value นะครับ บวก addition 0.04 f แล้ววันนี้เป็นเก็บค่า f ก็คือค่า float นะครับ ก็คือไอตัวฟังก์ชัน float 2ตัวนะครับ ตามเมาส์ที่เห็นนะครับ addition float ab นะครับ ก็ใส่ค่า 2 ตัวเข้าไป ต่อไปเป็น 0.5 f 0.5 f ก็คือ 0.50 f 0.40 f นะครับ ต่อมา ก็เป็น method บวกของ ตัว integer 3 ตัวนะครับ ตัวสุดท้ายเป็น ฟังก์ชัน method addition ของ t 3 3 float ครับ ผมก็ใส่ค่า 0.0 0.40 f 0.0.50 f แล้วก็ 0.60 f ตามตัวอย่างนะครับ 0.06 0.60 f ตามตัวอย่างครับผม เอาละทีนี้ console write line Console อ๋อ read line ครับ read line ก็ เอาละครับ เรามาลอง run ดูเนี่ยครับว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ผล F5 มีข้อผิดพลาดครับ ตรงคลาส ไม่ได้ใส่ เช็ค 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 เช็คของตัวบน โอเคครับ ผล F5 ยังไม่ได้ใส่ ขาดไปตัวหนึ่งนะครับเนี่ย โอเค Ctrl F5 เรียบร้อยครับ โอเค ก็คือ จากตัวอย่างนะครับ จะแสดงว่าบรรทัดเนี้ย มันเรียกใช้ method ตัวที่ 1 ก็คือจะเป็น integer นะครับ ก็คือว่า เรียกใช้ integer เพราะเราใส่ค่าถ้าตัวเลขเป็น integer 2 ตัวเข้าไปก็จะเรียกใช้ method ตัวนี้ ต่อมา ใช้เป็น two float ใช้ float 2 ตัวจะเรียกใช้ method ตัวนี้ครับสำหรับบรรทัดที่ 2 นะครับ 0.9 เมื่อกี้คือ 0.4 บวก 0.5 เท่ากับ 0.9 และตัวที่ 3 ก็คือ addition of three integer คือ 4 3 integer ใส่ integer ไป 3 ตัวมันจะเรียกใช้ method ตัวนี้ครับ ที่มี a b c เป็น integer แล้วออกค่าเป็นค่า y และสุดท้ายก็คือใช้ float 4 3 ตัว ถ้าเป็น 0.4 บวก 0.5 บวก 0.6 เมื่อกี้ให้เป็น 1.5 พอดีนะครับ ก็ เห็นไหมครับ ก็นี่คือการ เรียกใช้งานของ method overloading ข้อดีของมันก็คือไม่ต้องจำชื่อ method เยอะนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือการจำค่าในพารามิเตอร์มันยุ่งยาก สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ